มีความอบอ้อมอารีที่ให้มีโอกาสกับผมได้มาประชาสัมพันธ์ที่ทางออกบอกทางบุญก็จะเปลี่ยนสลับใหม่ให้กับโฆษกประจำเขาต่อไป
ตอนนี้ อยู่ที่ งาน ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัด ราชบุรีฮะ
เดี๋ยวช่วงจังหวะว่างๆวันไหนผมก็จะมาขอประชาสัมพันธ์ที่ทางออกบอกทางบุญต่อตอนนี้ก็มอบไมค์ให้กับ
นี่ช่วงหัวค่ำนะครับ เมื่อวาน วันเสาร์ เป็นวันเที่ยวฮะ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับ
โฆษกประจำเขา
งานปิดทองฝังลูกนิมิต
ขอความสุขความเจริญท่านเดินทางมาใหม่ก็มีความสุขความเจริญท่านเดินทางกลับก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเงินทองไหลมาเทมา
วัดอยู่ ใกล้ๆบ้านครับ ปากท่อฮะราชบุรี วัดห้วยยางโทนฮะ วันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะนี่ช่วงหัวค่ำนะครับ
อย่างแม่น้ำคงคาฉะนั้นแหละสาธุสาธุสาธุ
เพิ่ง กลับมาจากขายตลาดนัดกับแม่น้องอาร์มฮะ งานปิดทองนี้ให้ ให้น้องอ้อมมาช่วยฮะ น้องอ้อมมาช่วยขายตั้งแต่บ่ายแล้วครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับกับช่างพยุงศรีสด
พอจะมา จากตลาดนัดมาขายนี้
นะที่ได้
ไม่ทันเลยฮะ
ร่วมด้วยช่วยประชาสัมพันธ์จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ก็ขอให้
เพราะคน ช่วง คนเดินทั้งวันฮะ ปิดทองแต่เช้า มีรถทัวร์รถอะไรมาฮะ
หลวงพ่ออำเภอ
นี่ใน บริเวณวัดฮะนี่ช่วงหัวค่ำนะครับ ถ้า
นะทุกท่านเห็นแล้วก็ชื่นใจ
เป็นทุ่มสองทุ่มนี่
นะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
คนนี้แน่นเอียดเลยฮะ
มาทุกท่านได้เห็นแล้วก็เป็นบุญ
แถวนี้ มีมีอยู่วัดเดียวครับ
นะครับบุญที่เราได้
ใกล้ๆบ้านมีอยู่วัดเดียวฮะ
ตั้งต้นมาจากบ้าน
ถ้าเลยไปทางโน้นฮะทาง
สามกิโล
หินสี
สร้าง
สวนผึ้งนู่นก็
โอ้โห ขอบพระคุณนะครับทุกท่านมีโอกาสมายินดีต้อนรับน้อมรับสายทานศรัทธามาเป็นรถส่วนตัว
ส่วนมากจะมีแค่ ปิดทองพระปิดทองลูกนิมิตเฉยๆฮะไม่มีฝังลูกนิมิตฮะ นี่ฮะคืนแรกครับ
นะครับเดินทางมาเป็นครอบครัวในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์
คืนแรกได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งล้าน
ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่น้องมาแล้วก็มาเจิมณหน้าทอง
เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน สี่ร้อย
มารับลอตเตอรี่ก่อนจะกลับบ้านนะเปิดโชคเปิดดวงเอาไว้พี่น้องจ๋าจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้า
หกสิบ ถือว่าใช้ได้นะฮะ คืนแรก ได้ตั้งล้านเก้าฮะ เหยียบเหยียบสองล้านครับ
ทานการกุศลติดนิมิตอุโบสถทศพลเลิกลูกต้นละผลโชตการเป็นนิมิตลูกเอกเป็นวา
เดี๋ยวไป ดูที่ตั้งร้านครับ เนี่ย ที่ตั้งร้านค้าโซนร้านค้าฮะ
นาโอภาสมาเฉลิมเติมสันฐานเป็นนิมิตเดินตามสาธุการข้ามการงานบุญพิธีผูกสีมาเกิดชาติหน้าอย่าลุกเห็นให้เป็นใหญ่ลูกวิไลมีเสน่ห์ดังเลขาติดนิมิตลูกทิพย์บูรพาคือชุดลูกที่หนึ่งและ
ตั้งอยู่ข้างนอกฮะ ข้างนอกบริเวณวัดทุ่งนาฮะ ค่าที่ก็ ไม่แพงครับ เป็นวัดจัดเอง กรรมการก็
ติดนิมิตลูกทิพย์บูรพาแล้วก็วนฝาไปติดลูกที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจนลูกสุดท้าย
เป็นผู้ใหญ่แถวบ้านฮะอบตฮะ รู้จักกันครับ ก็ได้ค่าที่ถูกหน่อยฮะ
เป็นลูกที่เก้า
<laughs> คนบ้านเดียวกันฮะ
ติดนิมิตลูกทิพย์ที่สามประการท้ายให้สนใจได้ลูกสถานรวมเก้าลูกสุขใสใจเบิกบานจึงปฏิ
งานปิดทองนี่ฝังลูกนิมิตนี่ส่วนมากค่าที่จะแพงนะฮะ อย่างต่ำก็สามสี่พันขึ้นนะครับ แผงลอยนะฮะ
นิพพานเมื่อนั้นเกิด
แต่ที่วัดนี้โอ้ถูกครับ
ในคำสอน
ปีนี้โชคดีมากครับ
ตัวเขาจะบอก
ได้
ว่า
ค่าที่ถูกครับ
ความรู้
โชคดีมากเลย
ก็ได้
ค่าที่ถูกมาก ตลอดงาน แค่สองพันกว่าบาทเองฮะ รวมค่าไฟเลยฮะค่าน้ำค่าไฟเสร็จเรียบร้อยฮะสองพันกว่าบาทฮะ นี่เต็นท์นี่ เต็นท์เนี่ยเต็นท์ละสามหมื่นนะฮะ ก็ไม่แพงครับสำหรับเต็นท์งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะ เต็นท์ละสามหมื่นเต็นท์ข้างหน้านี่สี่หมื่นฮะ นี่ เป็นราคาราคาไม่ไม่เยอะครับเพราะกรรมการเอาเอา เอาจำกัดครับ เพื่อให้ คนที่มาทำบุญปิดทองนี้ มีบริเวณกว้างๆฮะไว้เดินฮะ ส่วนมากร้านค้านี่มาจากเพชรบุรีเยอะฮะ <laughs> พวกกระมงกระแมฮะ ไก่ย่างบางตาลอะไรฮะ ในเขตจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยส่วนมากเพชรบุรี นี่ฮะบริเวณแผงลอยครับ แผงลอยแผงลอยก็จะยาวไปนู่นเลยฮะ แถวเดียวนะแผงลอย ที่ให้ ลูกค้าเดินคนมาทำบุญเดินเนี่ยกว้างขวางฮะลานจอดรถกว้างฮะ จอดได้เป็นหลายร้อยคันฮะลานจอดรถ นี่บริเวณแผงลอยนะฮะเดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็นวงดนตรี มาดูโซนบริเวณแผงลอยครับ แผงลอย ค่าที่จะถูกหน่อยครับ ตลอดงานฮะ ค่าที่ สองพันกว่าเองครับ ตลอดงานให้น้องก็มาขายครับ ว่าไงคนสวย วันนี้ก็ทำมาเยอะเหมือนกันครับวันนี้ งานปิดทองฮะ วันนี้ก็ได้คนสวยมาแทขายแทนฮะ <laughs> ไปขายตลาดนัดกลับมาฮะ ต้องมาตั้งแต่บ่ายก็มาตั้งร้านไว้ฮะ ให้น้องอ้อมมาขายแทน เมื่อวานคืนแรกฮะวันเสาร์ คนเยอะมากครับ วันนี้ วันอาทิตย์คนก็น่าจะเยอะฮะ เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิต แถวนี้มีวัดเดียวฮะ ถ้าเลยไปนี่ขึ้นไปนู้นทาง หินสีบ้านคาสวนพึ่งนู่นก็ มีไม่กี่วัดฮะ แต่แถวนี้มีแค่วัดเดียวฮะ แล้วก็ ค่าที่ก็ถูกด้วยฮะโชคดีฮะปีนี้ฮะได้ค่าที่ถูกครับงานปิดทองฝังลูกนิมิต นี่โซนร้านค้าแผงลอยนะครับ ถ้าลงแผงลอยก็ค่าที่จะถูกหน่อยอ่ะ ถ้าพวกในเต็นท์นะก็ประมาณสองสามหมื่นฮะสี่หมื่นฮะ แผงลอยนี่ ค่าที่ถูกสุดๆเลยฮะงานปิดทองฮะ ตลอดงานนะ ที่วัดอื่นก็แพงนะครับ แผงลอยนี่แพงนะฮะ สามสี่พันนะครับนี่ นี่เป็นวัดใกล้ๆบ้านแถวบ้านฮะ อีกอย่างกรรมการก็เป็นคนที่บ้านด้วยฮะ เป็นวัดจัดเองครับ ค่าที่ก็เลยถูกครับ ตลอดงานสิบคืน
ถ้ายืนก็ไม่เสียตังค์นะถ้านั่งกับของสิบบาทเป็นเป็นการกุศลให้ทางวัดครับผมนะเศษแค่สิบบาทถ้าไม่มีทอนนะก็ใส่ไปยี่สิบบาทก็ได้นะเพราะ แต่ว่าผมจะไม่แตะต้องเงินทั้งสิ้นนะเป็นการกุศลได้อานิสงส์ด้วยกันทั้งสิ้นครับผม
กินแค่นี้หนูยังกินไม่หมดเลย
ครับ ทุกๆคืนนะก็จะมีการแสดงพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นของน้องกาญจนามาสิริด้วยนะฮะพร้อมทั้งวันที่ยี่สิบห้าก็จะมีไทยทรงดำนะฮะมีผมเต็มเต็มเรียกว่าเต็มรูปแบบนะไทยทรงดำพร้อมทั้ง นักร้องของวัดไร่ขิงนะฮะซึ่งเป็นค่ายของเจ้าฟ้าเรคคอร์ด ก็จะมาแสดงบนเวทีวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะฮะ ครับเป็นรำวงย้อนยุคทุกคืนครับผมนะผสมผสานไม่ว่า ชโยธนวัฒน์นะฮะแล้วก็ผมนึกชื่อมันก็ออกขึ้นเวทีนะเสียงที่เหมือนอาจารย์เพชรลำสิงห์นะฮะถ้าใครไม่นึกออกก็
ก็ขอบคุณ
นี่อะไร
ทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะครับผม
ฮะ
เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาฟัง
อ่าไปดูขนมขนมหมดยัง
บทเพลงต่อไปกันเลยนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่าอกหักก็รักเมียครับผม
เดี๋ยวเดินไปดูสองสาวฮะ ได้ค่าแรงแล้ว วิ่งไปไหนกันก็ไม่รู้ฮะ สงสัยมาทางนี้นะฮะ บริเวณโซนของเล่นนี่ครับ สองสาวนี่ได้ค่าแรงฮะ หนึ่งร้อยบาท แบ่งกันคนละห้าสิบบาท ไปไหนกันนู่นฮะ นั่งอยู่นู่นฮะ <laughs> นั่งนั่งระบายสีกันครับ สองสาวเนี่ย ได้เรื่อง